เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้กาวยางตัวนี้กาว AB ของบังเนี่ย ดูตรงเนี้ยปัญหารองเท้าจะเยอะแต่เจอเยอะก็คือแตกกรอบเห็นไหม เนี่ยพื้นแตกนะ เนี่ย ตรงเนี้ย เราเห็นเลย ขัดกระดาษทรายเสร็จหมดแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็ ใช้น้ำยาที่บังแถมไปให้เนี่ยตัวเนี้ย ใช้พู่กันเนี่ย ป้ายลงไป เนี่ย แต่เราต้องขัดกระดาษทรายก่อนนะเนี่ยเอาป้าย เพราะว่ามันมีความ คราบเหนียวของมันอยู่เนี่ย เช็ดคราบเหนียวออกให้หมดก่อนแล้วก็ทิ้งไว้พักนึง เนี่ยจะมีเหนียวเหนียวอยู่ตัวเนี้ยซึ่งเหนียวตัวเนี้ย ถ้ากาวไม่ดีจริงและทำความสะอาดจริงๆไม่ได้มันจะไม่ออก ความเสร็จแล้ว ขัดกระดาษทรายได้เราก็มาลงด้วยกาว AB ของบัง ซีลงไปเลย เสร็จเราใช้พู่กันเกลี่ย ใช้พู่กันเนี่ย เกลี่ยกาวให้ทั่วอย่าให้มันเป็นก้อน ให้มันสม่ำเสมอ นะพอเกลี่ยเสร็จ เราโอเคแล้วเราก็หาอะไรมาขั้นกลางระหว่างชิ้นงานก่อน เพื่ออย่าให้มันชนกันนะ นี่บางใช้เศษหนังดีกว่า กั้นไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ กั้นไว้เราดูว่ามันแห้งแล้ว น่าจะแห้งแล้วเราก็ค่อยกด ตัวนี้ลงไป นะ กดตัวนี้ลงไป เราจะใช้ไดร์เป่าก็ได้นะ เราใช้ไดร์เป่าก็ได้นะ เทคนิคกดตัวเนี้ยตัวสำคัญเนี่ย เราใช้อะไรกดไฟแช็กก็ได้ กด ปัญหาก่อนที่เราจะติดอ่ะกาวอ่ะ ต้องแห้งดีๆนะกาวต้องแห้งดีๆนะ ถ้ากาวแห้งไม่ดีอ่ะมันจะไม่อยู่เห็นปะและถ้าจะให้สุดยอดก็อีกก็คือ จบด้วยยาง AB อีกตัวนะซีลทับอีกทีนี่คือสุดยอดเลย นึบนานเลยคือกาวตัวเนี้ยก็อยู่อยู่แล้วแหละแต่ถ้าเรายาง AB อีกตัวหนึ่งมาลงด้วยนะจะหนึบเข้าไปอีกโอเคนะดูเรื่องวัยรุ่น กรณีที่เราอยากจะใช้ไดร์เป่าผมก็ได้เพราะไดร์เป่าผมเนี่ยข้อดีของมันก็คือ ความร้อนเนี่ยมันจะทำให้ตัวเนื้อยางมันอ่อนขึ้น พออ่อนขึ้นเนื้อยางมันจะละลายออกมาแล้วมันก็สามารถที่จะ ประสานงานชิ้นงานได้ดีกว่า เนี่ยในกรณีเราอยากใช้กาวร้อนก็ได้ ใช้ไดร์ร้อนไม่ใช่กาวร้อนนะใช้ไดร์ร้อน ไดร์ร้อนเสร็จแล้วเราโอเคแล้วเราก็รีดเลย เห็นไหมรีดเลย รีดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ดูกัน ทำคู่อื่นต่อ เนี่ย เห็นปะ เนี่ยดูที่มันแตกเนี่ย ทีนี้ถ้าในกรณีที่เรา นี่เราใส่ไว้แล้วใช่ไหมเราใส่ไว้แล้ว เนี่ย มันติดแล้วในกรณีที่เรา อยากจะเร่งรีบเราก็ใช้แค่กาวขาวตัวนี้ไปก่อนแต่ถ้าคู่ไหนที่เราอยากให้มันหนึบทนนานเราก็ใช้ยาง AB ตัวนี้ ยาง AB ตัวนี้ก็คือใช้แบบประมาณนี้ เห็นไหมแล้วเราก็ มาป้ายอีกทีหนึง ป้ายเก็บแล้วทีเนี้ย เก็บ ตัวเนี้ยทิ้งไว้คืนหนึ่ง จะหนึบแบบหนึบไอ้ 100% เลย คือตัวกาวเนี่ยก็ 100% แล้วแหละแต่ถ้าเรายังได้ตัวนี้ก็ไปอีกแล้วเราเก็บทิ้งไว้อะตัวนี้กาวเนี่ยมันจะ หนึบมาก เนี่ย แล้วทิ้งไว้คืนนึงเนี่ย ก็ดูอย่างเช่นเนี่ยรองเท้าวิ่งที่บางใส่วิ่งอยู่เนี่ยบางใส่วิ่งมา คู่นี้ใส่วิ่งมา นานเลยนะเนี่ย ใส่วิ่งมาเนี่ยหลายเดือนแล้ว หลายเดือนแล้ว เนี่ยเหมือนกันเนี่ย มันจะหนึบอย่างเงี้ย แล้วยางตัวนี้ไม่ได้แค่ ประสานกาวได้อย่างเดียวนะสามารถช่วยปัญหาเรื่อง ยางพวกนี้แตกหน่อยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมตาไก่เป็นตาไก่เนี่ยเป็นตามุดอย่างนิดนึงอ่ะเนี่ยเราสามารถมาป้ายเก็บ แล้วก็แต่งขอบให้สวยๆแล้วปล่อยมันแห้ง รักษาขอบไว้แล้วปล่อยมันแห้ง นะถ้าเราแต่งกรอบสวยๆถ้าเราแต่งขอบเป็นนะแล้วก็ปล่อยมันแล้วนี่มันแห้งมันจะนึบนึบเลย โอเคนะทีนี้ก็คืออยากบอกว่าตัวนี้ เอาไปใช้คู่กันนะเนี่ย กาว AB กับยาง AB ใช้ร่วมกันยิ่งดีและยิ่งเทพเลย โอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่น 3ตัวเนี้ยสมควรซื้อไปเก็บไว้เลยนะตัวเนี้ยคือตัวทำความสะอาด และตัวเนี้ยคือตัวยาง AB ตัวเนี้ยคือตัวทำ